ฮัลโหลครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ นี่คือในช่อง sonexteen นะครับ ซึ่งในตอนนี้มาเข้าสู่ใน part ที่สอง สำหรับคนที่มีขอมาด้วยว่า อยากให้เกมนี้มีภาคต่อ บอกว่าทำคลิปต่ออ่ะ นี่คือ EP ที่สองนะ จะเอาผลไม้ผลไม้ไปขายเหมือนเดิม เอ้ย มันอะไรอ่ะ โอ้โห บางคนนี้อันเท่ายักษ์เลยดิ เฮ้ย มันใหญ่ขนาดนั้นเลยอ่ะ ซื้ออะไรบ้างอะเนี่ย มีเงินเท่าไหร่อ่ะ เก้าร้อย อุ๊ย เก้าร้อย นี่เลย แปดร้อยเลย ร้อยหกสิบ ก็ซื้อนี้ อ่า เรียบร้อย ไปที่ ไปที่สวนเหมือนเดิม ปลูกเลย แถวนี้ ปลูกเลย ปลูกเลย ปลูกไหนก็ได้ใช่ไหม ใช่ ปลูกไหนก็ได้ เก็บได้หมด นี่ เก็บรัวๆเลย แล้วเอาไปขายเหมือนเดิม ใช่ ไปขายเหมือนเดิม เพื่อจะได้เยอะๆ พอเก็บเสร็จแล้วก็ไปที่ อ่า ไปขายเหมือนเดิม ได้เท่าไหร่เงิน เอ้ย สามร้อยแปดสิบห้า ก็ไปซื้อ เอ้ย ตัวอะไรอะเมื่อกี้ ซื้อนี้แหละให้หมดเลย โอเค ซื้อเสร็จแล้วก็โอเคแล้ว เอ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย มันอะไรเนี่ย บอกไม่ถูกเลย ไปดีกว่า เราอย่าไปสนใจเขาเลย สี่อัน ปุปุปุ เยอะๆเลย อืม สวนเรียบร้อย สตรอเบอรี่ปลูกอย่างนี้ เหมือนเดิม อ่า ปลูกเหมือนเดิม เกิด เกิดเก็บ เก็บของเร็ว เก็บผลไม้ไปขาย จริงๆมีเบอร์รี่ด้วย แครอทนี่โตเร็วมากเลย โอเคเรียบร้อย เฮ้ย นี่อัน มียักษ์ด้วยเนี่ย เฮ้ย อันยักษ์ เฮ้ย ไปเลย สตรอเบอรี่อันยักษ์เมื่อกี้ไปไหนเนี่ย จริงๆไม่ได้ยักษ์ นี่ยืนนานแล้วเนี่ย เอ่อ สองอันแล้วกัน ไปปลูกต่อที่นี่ นี่บลูเบอรี่ มาเก็บเลยสตรอเบอรี่ ไปขายเหมือนเดิม อ่า ทีนี้เราได้เงินรัวๆแล้ว ที่ตรงไหนไม่ได้เก็บไหม โอเค กลับไปขายเหมือนเดิม เราก็ทำแบบนี้วนลูปไปเรื่อยๆ นี่ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ซื้อหมดทุกอย่างเลย เอ้ย สี่ร้อย โอ้โห ไป เราไม่มีอะไรแล้ว เงินไม่พอ เก็บรัวๆเลยทีนี้ รอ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 ไปเรื่อยๆทุกคน ต้องใจเย็นในการปลูกผัก ทำ EP ต่อในเนี่ย เพราะว่ามีคนขอมา เฮ้ย อะไรอะไรสั่น เฮ้ย อื้อหือ มันซ้อนทับกันอะ วางซ้อนก็เป็นอย่างนี้แหละ เฮ้ย อันนี้เก็บได้แล้ว อ่า เก็บได้รัวๆเลย อันนี้เก็บได้ยัง เก็บได้แล้ว นี่เก็บได้แล้ว โอเค ไป เก็บได้แล้วอันนี้ ขายต่อเลย เรียบร้อย ต้องเกิดอันแรก เอ้ย นี่ หกร้อยเจ็ดสิบห้า โอเค ไป อันนี้สวน ปลูกต่อ เอ้ย ไม่สิ ยังไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมมะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศอยู่ไหนเนี่ย สตรอเบอรี่ เอ๊ะ เริ่มสับสนละ เราไม่ได้ซื้อมะเขือเทศจริงเหรอ เอ๊ะ จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ตรงไหนเสร็จยัง อ่า เก็บแล้ว มองไม่เห็นอะเนี่ย จุดเนี้ย มองไม่เห็นต้องเก็บข้างใน เดินวนอย่างนี้สักสองรอบ น่าจะได้ เอ้ย เก็บแล้ว เอ้ย ได้แล้ว อันเนี้ย อ่า เก็บ โอ้โห เก็บเยอะเลย เนี่ย โอ้โห มีมะเขือเทศ ไป ขายแล้วกัน อุ้ย ใครเนี่ย อุ้ย พันสองเลยเหรอ มันมีด้วย สี่พัน โอ้โห พันสองแปดร้อย เอ้ย ตกใจอะไรอะ ของเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ เก็บขายหมดเลย รัวๆๆๆเลย อ่า ขายหมด ที่มีอะไรอะ เอ๊ะ ของเต็มเหรอ หรือยังไงอะ อ่ะ ปลูกอันนี้แล้วกัน นี่ เอ๊ะ รู้สึกเหมือนของเต็มหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ย มันรัก เอ้ย มันเล้นแล้วนะ ไม่ใช่รักนี่ รักแล้ว อ่า เก็บไปเรื่อยวนอย่างนี้สองสามรอบ นี่ ทุกครั้งอ่ะ ก็จะเก็บได้ นี่ แบบว่าวนครั้งจะได้หนึ่งชิ้น ประมาณนี้แหละ เฮ้ย นี้ได้ได้แล้วเมื่อกี้ ได้แล้ว อ่า ได้แล้วอันนี้ ได้แล้วได้แล้ว โอเค ไปขายเลย เอาสวัสดีคุณผู้หญิง โอ้ น่าจะขยันปลูกผักนะเนี่ย ผลไม้สู้ มีอันยักษ์ไหม อ่า อันนี้ แปดร้อยเลย อ่า น่าจะเป็นอันนี้ตรงนี้เลย โอเค เก็บต่อ เก็บต่อ เอาล่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับ part นี้ แต่ถ้าอยากลุ้นต่อก็เดี๋ยวปลูกให้ รอบนี้ไปมะเขือเทศแล้วนะ อ่า ถ้าอยากให้ทำต่อก็ฝากคอมเมนต์แล้วไม่ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาดูซิว่าการปลูกต้นไม้ในในเกมด่านนี้ เราจะปลูกไปถึงไหนกันเอ่ย <laughs> มันลุ้นกันดู เอาล่ะ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับคลิปตอนนี้ บ๊ายบาย เจอกัน เอ้ยมะเขือเทศอันยักษ์ไม่มีเหรอ อันยักษ์นี่ทำไงเนี่ย อันยักษ์เนี่ย เห็นเมื่อกี้บางคนถืออันยักษ์มากเลยอะ นั่นดิ ทำได้ไงอะ น่าจะโชคดีมากเลยถึงได้อันยักษ์เนี่ย ไป พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน น่าขายได้เท่าไหร่ตอนนี้ โอเค ซื้อนี้เก็บไว้ เฮ้ย ก่อนจะออกเกมก็ขอซื้ออันสุดท้ายแล้วกัน อุ้ย ไม่พออ่ะ ขออันสุดท้าย อันสุดท้าย แปดร้อย จะได้จบคลิปเลย หกร้อยแล้วอ่ะ ขาดสองร้อยเองอ่ะ ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้แหละ สองร้อย เอ้ย เร็วไป เอาใหม่ สองร้อย อ่ะ มีถึงอีก โอ้โห นิดเดียวอ่ะ อ่ะ เก็บรัวๆเลย โอ้ย อันนี้น่าจะพอดีแล้ว นี่จะเลยแล้วเนี่ย โอเค ฝนตกแล้ว เรียบร้อย อุ้ย พันหนึ่งแล้ว ซื้อให้หมดเลย ที่เหลือน่าจะเป็นฝั่งนี้ โอ้ย ไม่มี ไม่มีแล้วอ่ะ เอ้า นี่รีเซ็ตแล้วเหรอ ไป ไปปลูกต่อ มา โอเค ไปละ ไปเจอกัน แค่นี้พอละ เดี๋ยวค่อยเก็บเงินไปซื้ออีกผลไม้ที่ราคา เอ้ย ผลไม้ที่ราคาแพงๆแล้วกัน อ่า แค่นี้แหละ เจอกัน ไหนโตๆวะเนี่ย อุ้ย อันนี้โต โอเค